ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ข้อความเอาไว้บนแฟนเพจคนลูกทุ่งนะครับระบุว่าเดือดไรอัลไมค์หมดหนี้โดนพระถามเป็นมุสลิมทำไมต้องแบ่งแยกกลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อพระที่วัดเด่นโบสถ์โพงามจังหวัดพิษณุโลกกับนักร้องดังไรอัลกาจบัณฑิตแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้ศิลปินจากค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดในกรณีที่จ้างไรอัลไปร้องเพลงในงานประจำปีของทางวัดและทางเจ้าอาวาสได้มีการขอให้ไปถ่ายภาพร่วมกันหลังจากร้องเพลงจบเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกการจัดงานในแต่ละปีโดยครั้งก่อนวัดเคยจ้างนักร้องสาวหมอลำแอนอรดีมาร้องก็ได้มีการขอให้ถ่ายภาพเพื่อเก็บไว้แต่ครั้งนี้ทางวัดอยากได้ไรอัลมาทำการแสดงได้มีการตกลงและจ่ายค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยก่อนการแสดงแล้วนั้นแต่เมื่อจบการแสดงเจ้าอาวาสได้มีการเชิญไรอัลมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแต่ได้รับการปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่สะดวกและไม่ให้ถ่ายภาพแต่อย่างใดโดยในวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวในเพจบุญบารมีหลวงพ่อสุขคุ้มครองมีการพูดถึงประเด็นที่ไรอัลไม่ขอถ่ายรูปกับพระสงฆ์ เป็นเรื่องของการแบ่งแยกศาสนาพุทธกับอิสลามหรือไม่ซึ่งก็เป็นประเด็นร้อนเผาขึ้นมาทันทีเลยนะครับยังไงเรื่องนี้นั้นต้องรอทางด้านของไรอัลกาจบัณฑิตและก็ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ